สวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลของ Tonekung ที่เคารพรักทุกท่านครับ ในคลิปนี้เราจะไปทำความรู้จักกับปีกปีศาจคนใหม่ที่กำลังกลายเป็นขวัญใจและที่จับตามองของใครหลายคน เจ้าหนูรายนี้ก็คืออเลฮันโด การ์นาโชหลังจากที่โชว์ฟอร์มจักรยานอากาศใส่เอเวอร์ตันจนทำให้ผู้คนต่างตะลึงพึงเพลิดกับท่ายิงอันสวยสดหยดย้อยของเขามาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าอีริกเทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงจะเริ่มใช้งานเจ้าหนูรายนี้ส่งลงสนามเป็นตัวจริงเรื่อยๆนะครับดังนั้นวันนี้เราไปดูที่มาที่ไปประวัติของอเลฮันโด การ์นาโชกันหน่อยครับ ก่อนจะเข้าสู่คลิปนี้ครับต้องขอขอบคุณ Red Fox Mini 4 Wheel บางแสนสนาม Mini 4 Wheel แห่งใหม่สำหรับคนทุกวัย Red Fox Mini 4 Wheel บางแสนครับอเลฮันโด การ์นาโชนะครับหรือว่าชื่อเต็มๆคืออเลฮันโด การ์นาโช เฟเรล่าเกิดเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมปี 2004 ปัจจุบันเนี่ยอายุ 19 ปี เกิดที่กรุงมาดริดประเทศสเปนครับส่วนสูง 180 เซนติเมตรตำแหน่งจริงๆเนี่ยก็คือตำแหน่งปีกซ้ายครับ การ์นาโชเป็นลูกของคุณพ่ออเล็ก การ์นาโชซึ่งเป็นชาวสเปนขณะที่คุณแม่เนี่ยชื่อว่าแพทริเซีย เฟเรล่า เฟอร์นันเดสเป็นชาวอาร์เจนไตน์หรือว่าคนประเทศอาร์เจนตินานะครับ การ์นาโชเริ่มเข้าอะคาเดมี่ลูกหนังกับทีมเกตาเฟ่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดในปี 2015 ที่ทีมแอตเลติโกมาดริดนี่เองครับที่เขาฉายแววเก่งภายใต้หมายเลขเสื้อเบอร์ 7 ของคริสเตียโนโรนัลโดที่เป็นไอดอลของเขา ในช่วงที่อยู่กับศูนย์พัฒนาเยาวชนของแอตเลติโกมาดริดนั้นเนี่ยนะฮะการ์นาโชทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะในปี 2016 เนี่ยเขาเป็นดาวซัลโวสูงสุดร่วมของทัวร์นาเมนต์ของลาลีกาที่จัดให้พวกดาวรุ่งมาแข่งกัน ในรายการที่ชื่อว่า Promised International ในปีนั้นเนี่ยเขาได้รางวัลดาวซัลโวสูงสุดของทัวร์นาเมนต์ร่วมกับดาวรุ่งอีก 2 คนจากฝั่งบาร์เซโลนา หลังจากที่ฝึกฝีเท้ากับอะคาเดมี่ของแอตเลติโกมาดริดเป็นเวลา 5 ปีครับ เขาก็ย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ว่าจะได้รับความสนใจจากเรอัลมาดริดและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่ด้วยความที่การ์นาโชเนี่ย มีคริสเตียโนโรนัลโดเป็นไอดอลครับนั่นน่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งครับที่ทำให้ทางด้านของการ์นาโชตัดสินใจเลือกมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และอีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยนี่ก็น่าจะสำคัญเช่นเดียวกันเพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่ายค่าตัวให้กับแอตเลติโกมาดริดไป 420,000 ปอนด์ การ์นาโชเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพฉบับแรกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2021 ครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็อยู่ท่ามกลางสปอตไลท์แสงไฟของบรรดาแมวมองที่จับจ้องนักเตะเยาวชนที่อยู่ในอังกฤษเนี่ยนะครับ เขาไปแจ้งเกิดสร้างชื่อเสียงกับทัวร์นาเมนต์ FA Youth Cup โดยเฉพาะในเกมที่ชนะเอเวอร์ตันเนี่ยนะฮะเขาจัดการโซโล่ลากเดี่ยวไปยิง เหมือนเขาจะถูกโฉลกกับเอเวอร์ตันนะ ตอนเป็นเยาวชนเนี่ยเขาก็เคยยิงประตูสุดสวยใส่เอเวอร์ตันด้วยการโซโล่เดี่ยวลากไปยิงใน FA Youth Cup มาแล้ว เนี่ยขึ้นมาเป็นนักเตะชุดใหญ่ ก็มาตีลังกาจักรยานอากาศยิงใส่เอเวอร์ตันเช่นเดียวกัน เหมือนว่าเอเวอร์ตันเนี่ยเป็นทีมสำหรับแจ้งเกิดของการ์นาโชเลยนะครับ กับทีมเยาวชนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยการ์นาโชพาทีมคว้าแชมป์ FA Youth Cup ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญและยิ่งใหญ่ที่สุดของนักเตะเยาวชนในอังกฤษได้ในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 นอกจากการโซโล่ยิงเอเวอร์ตันแล้วเนี่ยในรอบชิงชนะเลิศซึ่งทีมปีศาจแดงเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยเขายังทำ2ประตูครับช่วยให้ทีมเอาชนะเจ้าป่าไปได้3-1 และคว้าแชมป์ไปครองได้และเป็นการคว้าแชมป์ FA Youth Cup เป็นครั้งแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนับตั้งแต่ปี 2011 เลยนะครับไม่ได้มานานจนมายุคของการ์นาโชเนี่ยแหละครับ หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้ดีกับทีมเยาวชนเขาก็เริ่มมีชื่อเป็นตัวสำรองในทีมชุดใหญ่ในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาล 2022 ถึง 2023 เนี่ยการ์นาโชก็ได้ลงเล่นให้กับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดใหญ่ตั้งแต่นัดแรกแต่ก็จบลงด้วยความผิดหวังครับเพราะว่าถูกเปลี่ยนตัวลงสนามในช่วงท้ายเกมในนัดที่แมนยูแพ้ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน1-2 หลังจากนั้นเนี่ย 27 ตุลาคมเขาได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับแมนยูชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มที่ชนะเชอริฟติลาสปอร์ไป3-0 หลังจากนั้นในวันที่ 3 พฤศจิกายนการ์นาโชสามารถทำประตูแรกกับทีมชุดใหญ่ได้โดยเป็นเกมยูโรปาลีกนัดที่ชนะเรอัลโซเซดัด1-0 และอีก 10 วันหลังจากนั้นเขาก็ทำประตูชัยให้กับทีมได้ครั้งคราวนี้เป็นเกมลีกชนะฟูแล่ม2-1 ซึ่งนั่นเป็นประตูแรกของเขาในพรีเมียร์ลีกได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย 14 มกราคมปี 2023 การ์นาโชสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ทำแอสซิสต์ในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ได้หลังจากที่เป็นคนผ่านบอลให้มาคัสแรชฟอร์ดส่งบอลเข้าไปนอนในก้นตาข่ายช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้2-1 ซึ่งตอนนั้นการ์นาโชมีอายุเพียง 18 ปีกับ 197 วันเท่านั้น ส่วนในฤดูกาลนี้ก็คือฤดูกาล 2023 ถึง 2024 การ์นาโชเนี่ยก็เปลี่ยนเบอร์จากหมายเลข 49 มาใส่เบอร์ 17 แล้วก็เริ่มมีบทบาทกับเกมการแข่งขันของปีศาจแดงมากขึ้น จนกระทั่งมายิงลูกจักรยานอากาศใส่เอเวอร์ตันเนี่ยนะครับทำให้ผู้คนต่างตกตะลึงพึงเพลิดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มายิงประตูใส่กาลาตาสลายเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมาแม้ว่ามันจะจบลงด้วยการที่แมนยูไปเสมอกับทีมดังของตุรกี 3-3 ก็ตาม กับทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยการ์นาโชถือว่ามีส่วนร่วม ในการได้แชมป์ฟุตบอลคาราบาวครับในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ซึ่งพวกเขาเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในรอบชิงชนะเลิศ 2-0 แม้ว่าการ์นาโชจะไม่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงแต่ก็มีชื่อที่มานั่งสำรองและแม้ว่าเขาจะไม่ถูกเปลี่ยนตัวจากมานั่งสำรองลงสนามให้กับปีศาจแดงในเกมนั้นแต่ก็ถือว่ามีส่วนสำคัญเหมือนกันก็เป็นส่วนหนึ่งแหละครับที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แชมป์ก็ถือว่าเขามีดีกรีได้เหรียญรางวัล1เหรียญรางวัล1 trophy ละก็คือฟุตบอลคาราบาวครับส่วนฟุตบอล FA ครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็น่าเสียดายที่แมนยูเข้าชิงนะครับแล้วไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้1-2 ถ้าแมนยูได้ถ้วยนั้นด้วยป่านนี้เขาก็ได้แชมป์ FA ครับไปด้วยครับ ส่วนกับทีมชาติเนี่ยตอนเด็กๆสมัยเยาวชนเนี่ยเขาเล่นให้กับทีมชาติสเปนก่อนครับก่อนที่จะเปลี่ยนไปเล่นให้กับทีมชาติอาร์เจนตินานะครับตอนแรกเนี่ยเล่นให้กับสเปนซึ่งเป็นประเทศบ้านเกิดก็คือเขาเกิดที่กรุงมาดริดคุณพ่อเป็นคนสเปน เล่นให้กับสเปนรุ่นอายุไม่เกิน18ปีเล่นไป3นัดแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปรับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินาตั้งแต่รุ่นอายุไม่เกิน20ปีจนตอนนี้นะฮะก้าวขึ้นไปติดทีมชาติอาร์เจนตินาชุดใหญ่มาแล้ว3นัดครับและนี่ก็คือประวัติคร่าวๆของอเลฮานโดร การ์นาโชครับดาวรุ่งดวงใหม่วัย19ปีแต่มีลูกแล้ว1คนนะครับของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดี๋ยวมาจับตามองนะครับว่าเจ้าหนูรายนี้จะไปได้สุดขนาดไหนกับทีมปีศาจแดง ถ้าท่านดูคลิปนี้แล้วชอบอกชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Tonekung ด้วยครับขอบคุณและสวัสดีครับ